จัดให้เลยครับรถครอบครัวราคาเบาๆสบายกระเป๋านี่กระเป๋าแบรนด์ก็ซื้อได้นะจ๊ะทุกคนจ๋ากับคันนี้เลยจ้ะ MU-Seven นะบอกเลยว่าคันนี้ราคาเบาบางมาก ราคาแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะกับคันนี้เลยนะเป็น MU-X นะเป็นรถครอบครัวฮึ MU-Seven เน่ขายแต่ MU-X ไงช่วงนี้นานๆราคาเบาๆ soft ๆจะเข้ามาคันนี้นะคะใครอยากได้ต้องรีบเลยจ้ะเพราะวันนี้เรามีโปรดีๆมาให้ด้วยมีประวัติไม่มีประวัติเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ย้ำคำว่าฟรีดาวน์แค่นั้นไม่พอค่ะทุกคนค่ะหกเดือนแรกนะที่ร้านตอนนี้นะมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นหกเดือนแรกย้ำว่าหกเดือนแรกนะคะผ่อนแค่ สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนี่หกเดือนแรกนะจ๊ะจัดไปเลยจ้ะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคนบอกเลยว่าคันนี้สวยสวยมากจริงๆกว้างขวางมากจริงๆนะคะบางคนนะเห็นแต่แบบอุ้ยภายนอกไม่เคยเห็นภายในวันนี้นะเปิดประตูให้ดูรอบด้านเลยห้าประตูเปิดให้ดูทุกมุม บอกเลยใครอยากได้นะคะต้องรีบจัดรีบจองเลยจ้ะให้ดูกันเลยค่ะให้ดูแบบรอบๆเราจะแพนให้ดูแบบรอบๆนะจ๊ะ และทุกคนก็จะเห็นว่าเขากว้างมากกว้างแบบโคตรกว้างอะทุกคนถ้าพับเบาะได้ทั้งหมดทั้งสามแถวนะคือกลิ้งได้ประมาณสิบแปดล้านตลบ เวอร์ปะ เวอร์ มาดูทุกคนมาดูมาดูมาดู เนเน่จะพาดูนะคะปกติเราเห็นแต่ภายนอกใช่ไหมเวลาขับผ่านขับสวนกันหรือเห็นแค่ในรูปวันนี้จะพามาดูแบบ ทุกซอกทุกมุมเปิดประตูให้ดูเลยบางทีเรารีวิวเรารีวิวแค่ข้างนอกแล้วค่อยมาเปิดประตูให้ดูใช่ไหมแต่อันนี้เราเปิดเลย เปิดเลยโชว์ไปเลยเปิดห้าประตูไปเลยนะจ๊ะ นี่ให้ดูจากข้างหลังเข้าไปซูมเข้าไปเห็นไหมเห็นความกว้างไหมทุกคนโคตรกว้างอะครับแล้วพับเบาะได้แบบนี้เลยนะตอนที่สามคือพับเบาะได้เลยนะนั่งกันได้ถึงสามตอนนั่งกันไปเลยเจ็ดคนนะรถครอบครัว เดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูเอาขึ้นให้ดูทุกคนเอาขึ้นให้ดูถ้าใครแบบอุ้ยดึงแบบนี้ไม่ถนัดนี่เขามีเชือกเขามีเชือก อ้าวใครแกล้ง แกล้งทำไมก่อน เออนี่ นี่ไง ดึงขึ้นมาแค่นี้นั่งได้แล้วนั่งได้แล้วนี่สามตอนนั่งได้เลยถ้าเกิดคนไม่ไม่ชอบนั่งตอนที่สามใช่ไหมเรามีกันแค่สี่คนก็นั่งไปแค่สี่คนข้างหน้านะและตรงนี้นะพับเบาะใส่ของไปเลยนะจ๊ะ
ไปดูที่นั่งข้างในกัน
ไปสิจ๊ะมาสิจ๊ะตามมาเลยจ้ะตามมาจ้ะ นี่ เรามาดูกันต่อที่ตอนที่สองทุกคนมีแอร์ให้นะคะ นี่มีที่วางแขนให้ด้วยนะคะนั่งกันสบายๆเลยนะเบาะเป็นเบาะหนังทำน้ำหกทำอะไรหกเช็ดทำความสะอาดโคตรง่ายจ้ะ เอาขึ้นค่ะเราไปดูกันตอนที่หนึ่งครับผมไปครับเฮ้ย ลืม ลืมนำเสนอทุกคนนี่ ตอนแรกเข้ามาเล่นอยู่ว่ากล่องอะไรวะ พอมาเปิดดูอ๋อ ที่วางแก้ว นี่ วางแก้วได้เลย วางแก้วน้ำมีสองข้างเลยนะ มีให้ทั้งสองข้างเลยทุกคน
ตอนที่สาม
อ้าวพับเบาะให้ดูตอนที่สามไปสิคะนี่ นี่เลยจ้า นั่งง่าย นั่งสบาย มีที่วางแก้ว ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยมานั่งคันนี้ฉันไม่มีที่วางแก้ว ฉันจะวางแก้วยังไงน้ำจะหกหรือเปล่า มีให้ทุกคน มีที่วางแก้วให้ทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ตอนที่หนึ่งตอนที่สองหรือตอนที่สามไม่มีใครน้อยหน้าใคร ตอนที่สามก็มีแอร์ของตัวเองนะคะ ไม่ร้อนแน่นอน ไปค่ะ เราจะไปที่ตอนที่หนึ่งกันค่ะ นี่เลย บอกแล้วตอนที่หนึ่งก็นั่งสบายนี่ มีที่วางแก้วของใครของมันเห็นไหม นั่งตรงไหนก็มีที่วางแก้ว และตรงนี้สำหรับสายซุกเงิน มี มีหลายช่อง มีหลายช่อง สายซุกเงินต้อง love คันเนี้ยอ่ะอย่าบอกอย่าบอกเยอะ
เจอประจำเหรอ
ใช่ไหมเมียเจอประจำตากล้องเราบอกเมียเจอประจำนี่สายซุกเหมือนกันไงทุกคน ตรงนี้นะ นี่อ่ะซุกตรงนี้ก็ได้ ซุกเงินตรงนี้ก็ได้ แต่อย่าไปบอกเยอะ ลูกค้าหลายคนบอกว่า น้องอย่าบอกเยอะ เมียพี่รู้หมดแล้ว รู้เพราะน้องเนี่ยแหละ และข้างหน้านะคะ เป็นตัดกับลายไม้ทุกคนสวยมากนะ คันนี้เป็นเกียร์ห้า speed นะคะ พวงมาลัย power ด้วยนะจ๊ะ ขับกันแบบชิลๆชิคๆนะคะ สายครอบครัว คนมีอายุก็ขับดูโก้ดูเก๋ดูมีระดับนะคะ วัยรุ่นขับก็ดูเป็นคนรักครอบครัวนะจ๊ะ ไปค่ะ เราไปต่อกันที่ห้องเครื่องค่ะทุกคนค่ะ เออ นี่ค่ะ ปิดให้แล้วค่ะ เรามาดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะจ๊ะ บอกเลยว่าคันนี้นะ เป็นเครื่อง สามพัน อ้าวหาไม่เจอ นิ้วใหญ่อะรู้ไหมวันนั้นพี่เขาบอกว่าให้หนูไปลดน้ำหนัก เพราะหนูอะล้วงเข้าไม่ได้ นี่เลย พาไปดูห้องโดยสารแล้วให้ดูที่ห้องเครื่องนะจ๊ะ วี จี เอส Turbo ทุกคน ใครบอกเครื่องโคตรแรงนะคะ ขับไปเลย รีบป่านไหนก็ขับไปเลย เครื่อง สามพัน ไม่พอนี่ วี จี เอส Turbo ครับผม เหยียบเทอร์โบกันไปเลย เอาให้กระจุย นี่ และจะบอกว่าร้านเราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอ่าแบตเตอรี่ของเหลวภายในเครื่อง เพราะว่าทำไมเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย เราดูแลให้เลยนะคะ และนี่แผ่นเพจ สะอาดเงาวิง คันหน้าไม่มีบิดไม่มีโค้งไม่มีงอเพราะร้านเรารับประกันเลยรถเรานะคะคัดสรรมาเป็นอย่างดีไม่มีการชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอน นี่แผ่นสติกกงสติกเกอร์นะคะยังอยู่นะคะเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ ยังเป็นรอยบุ๋มเข้าไปแบบนี้เลยนะจ๊ะเพื่อรับประกันว่าไม่มีการทำสีแน่นอน ใครอยากได้นะจ๊ะ เบอร์โทรติดต่อด้านล่างได้เลย มันสูงอ่ะก็ต้องยืดหน่อยนะคะมันสูงก็ต้องยืดหน่อยนะคะใครอยากได้คันนี้นะคะรีบเลยค่ะรีบโทรมาจองเลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างค่ะเราทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าเห็นเบอร์เราไหมเห็นเบอร์เราไหมเดี๋ยวต่อไปนะคะใครอยากได้นะ ทักหาแอดมินทักหาแอดมินทักหาแอดมินเพราะอะไรเพราะเนเน่นะจะให้แอดมินนะคะส่งเลขบัญชีให้เลยและที่สำคัญคันนี้เรามาย้ำโปรโมชั่นกันหน่อย คันนี้นะลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนครับผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถนะฟรีดาวไม่มีประวัติก็ฟรีดาวและที่สำคัญ หกเดือนแรกเรามีโปรช่วยผ่อนครับผมเรามีโปรช่วยผ่อนหกเดือนแรกนะผ่อนแค่ สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นนะใครพลาดนี่ร้องไห้ได้เลยนะหกเดือนแรกผ่อนโคตรเบาทุกคน อยากได้นะ จองนะครับคันนี้ คันนี้จองนะครับทุกคน ย้ำให้ดูอีกทีจองนะครับเปิดเผยให้ดูขนาดนี้อย่าลืมยกหูโทรมากิ้งก้างมาเลยเบอร์อยู่ที่ด้านล่าง เบอร์อยู่ที่ด้านล่างหรืออยากมาดูที่สาขานะคะเรามีสองสาขาจ้ะมีที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วทางไปโรงเกลือนะคะอยู่ขวามืออีกสาขาหนึ่งอยู่ที่บ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีสะดวกสาขาไหนไปสาขานั้นอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องร้องไห้ไปเรามีไฟแนนซ์จัดให้ถึงหน้าบ้านและเรามีเพจให้ลูกค้าติดตามแบบนี้นี่ใครอยากได้นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดติดตามโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋า และถ้านึกถึงรถมือสองครับผมนึกถึงเรา ไหนอยู่นี่ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะจ๊ะสวัสดีจ้า บุย แบม